เนี่ยที่วันนี้ที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดมาเนี่ยก็อยากให้รู้เรื่องราว
ค่ะ ค่ะ
ของที่พะเยาเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของเกษตรกรยุคใหม่
อ่า
เปลี่ยนแปลงจากพืชเศรษฐกิจหลักที่มีปัญหาที่เราสัมผัสตรงนี้
อ่า ใช่จากพื้นที่นี้เป็นไร่ข้าวโพดเปลี่ยนเป็น
ใช่ ก็ต้องพึ่งพาใช่ไหมก็รัฐบาลก็เป็นภาระอีกต้องอุดหนุนอีก
สวนทุเรียนแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั้นตรงนี้เป็นทางออกของเกษตรกรยุคใหม่
ค่ะ
ที่เพื่อที่จะแก้ไขนะครับสิ่งที่เป็นจุดอ่อนนะครับจุดด้อยของเกษตรกรเนี่ย
อยากได้องค์ความรู้พี่เจมส์ห่วงไหมองค์ความรู้นี้
เพิ่มมูลค่า 3เท่า อย่าง
ผมคงรู้ยินดีให้ทุกท่านนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกท่าน ได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน มันจะได้เป็นแปลงใหญ่ เราได้จับมือร่วมกัน
อืม ไม่ห่วงเลยนะคะไม่ห่วงเลยนะคะ
ไม่ห่วงครับไม่ห่วงครับ เพราะว่าองค์ความรู้ทุกอย่างที่ผมมาเหมือนกับรัชกาลที่ 9ที่ท่านดำรัสไว้ว่า
อืมอืม อืม
เราเก็บไว้ก็อยู่กับเรา ถ้าเราเผยแพร่ไป
อืม
ทุกอย่างก็กระจายไปให้ทุกๆคนครับ
อืมใช่ค่ะ
และไม่กลัวล้นตลาดเหรอ
รวยด้วยกันไม่กลัวล้นตลาดเหรอเอาถามหน่อย
สำคัญขนาดใครก็จีนใครก็จีนอย่างเงี้ย
ที่คำว่าล้นตลาดตอนนี้ ก็มีคำถามมาแล้วว่าไม่กลัวล้นตลาดเหรือตอนนี้ที่ทุกคนจะโฟกัสไปแปรรูป แต่ผมก็ให้เขาแปรรูปไป
อืม
แต่ของผมเนี่ยผมจะ
อืม ขายผลสดอ่า
แหวกแนวละ แหวกแนวไปหน่อยก็คือว่าผมจะไม่แปรรูป
อืม
ผมจะเอาเป็นเชิงท่องเที่ยวเลย เหมือนกับตอนนี้จังหวัดพะเยาต้องคล้ายๆว่าเราจะมีที่ท่องเที่ยวละ
อืม
ไม่ใช่มาแค่คืนเดียวเงี้ย
อืม
ของผมเนี่ยจะทำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้มันก็กระจายไปทั่วประเทศแล้วว่าพะเยาเรามีดี
ครับ
ค่ะ
นะครับด้วย
ค่ะ
เกษตรกร
อืม
ยุคใหม่
อันนี้
ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับ
ค่ะพี่
พะเยา
จริงจริงจริงๆแล้วเนี่ยแนวทางนี้เนี่ยมันเป็นแนวทางของรัฐมนตรีช่วยด้วย
ใช่
ค่ะ
ท่านอัคราพรหมเผ่าที่ว่าจะให้เป็นพะเยาเป็น
ค่ะ
pilot project
อืม
ในการขับเคลื่อนงานภาคการเกษตรอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งโมเดล
อืม หนึ่งโมเดล
หนึ่งโมเดลหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราทำมีความหลากหลายเนี่ยเสถียรภาพทางราคามันเกิด
อืม
แต่ถ้าเราทำเหมือนกันทั้งหมดอ่ะ
อืม
อาจจะมีข้อจำกัด แต่อีกหน่อยผมเชื่อว่าพี่เจมส์เนี่ยพัฒนาเป็น
ค่ะ
agro-tourism มีที่พักเนี่ยก็จะนำหน้าในกลุ่ม
ไฮไลท์ทั้งหมดนี่คือ
ผู้ปลูกทุเรียนทั้งหมด เนี่ยชัย
สวนของพี่เจมส์นะคะชื่อไร่
สวนทุเรียนรวมทวีทรัพย์ครับ
สวนทุเรียนโรมทวีทรัพย์ค่ะอยากเห็นอยากรู้อยากดูอยู่ที่แม่กานะคะอยู่ที่แม่กาแถวแถวหลังมอพะเยานะคะเลย
แม่การนาไร่เดียว
แม่กานาไร่เดียวตรงแถวแถวมอพะเยานะคะเลยมอพะเยามาหน่อยหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะเจอนะคะตั้ง
ครับ
GPS มาเลยค่ะสวนทุเรียนโรมทวีทรัพย์นะคะขอบคุณและสวัสดีค่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ